วันนี้ไว้
เฮีย ก็เหี้ยมา สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว กับแอบเมียรีวิว ที่จะมารีวิวทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ และวันนี้ครับ เรามารีวิวเจ้า มาม่าชานมไข่มุกครับผม ก็เห็นเขารีวิวกันนะครับ ผมก็เลยอยากลองกันบ้าง ก็เจ้าชานมไข่มุกมาม่าตัวนี้เนี่ย มัน กินได้ทั้งสองแบบครับ ก็มีทั้งแบบเย็น แล้วก็แบบร้อนแบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาลองรีวิวเทียบกับมาม่าธรรมดานะ ที่ซื้อได้ตามเซเว่นหรือร้านมินิมาร์ททั่วไป กับ ชานม ตามร้านทั่วไปครับผมว่ารสชาติมันจะต่างกับที่เขาทำมาหรือเปล่า ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย ถ้าพร้อมแล้ว ไปต้มน้ำร้อนกันก่อนครับ
I try to ask you why, but you never say a thing. Won't you hold me tight? I feel I'm gonna bleed. And even though your eyes will not talk about me, I feel like I have changed since you decide to leave. But once you hold me tight again. No, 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 no. 'Cause I know when I close my eyes, you're somewhere else. Surrounded by the emotions that you never let me breathe. How to find something else inside the world that bleeds. Whenever it gets cold, I know you're warm into his arms. Whenever it gets warm, you know I'm thinking back. When I was talking alone, no one who hear a thing. Yes, I was driving alone, no one to understand me. But once you hold me tight again. No, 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 no. 'Cause I know when I close my eyes, you're somewhere else.
โอเคครับก็ เราก็ต้มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาชิมตัว มาม่าชานมไข่มุกแบบร้อนก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวขอดมก่อนครับผมว่ารสชาติเป็นยังไง กลิ่นจะเป็นยังไงนะครับ กลิ่นออกชานมเลยอันนี้แบบได้เลยเดี๋ยวมาชิมกันครับ กินแบบ รสชาติแบบ คือมันก็มาม่าแหละแต่แบบมันเป็นเหมือนนมร้อนอ่ะเหมือนนมผงเด็กร้อนนะครับ ซดน้ำหน่อยดีกว่า มันก็เหมือนมาม่าต้มยำทั่วไปนะแต่กลิ่นนมมันโชว์ครับกลิ่นนมมันโชว์โอเค ก็เดี๋ยว มาชิมแบบเย็นกันครับ แบบเย็นเนี่ย ผมจะให้ดูนะแบบเย็นเนี่ยมีน้ำแข็งด้วย ขอดมหน่อย อันนี้กลิ่นไม่ค่อยมีนะกลิ่นไม่ชัดเลยครับเขาให้หลอดมาด้วยนะเราลองดูดน้ำดูก่อนครับ แป๊บหนึ่งนะผมยังไม่รู้สึกอะไรเลย ก็เหมือนกันครับ เหมือนกันเลยนะน้ำเดี๋ยวลองชิมเส้นดู ชิมเส้นกับไข่มุกดู โอเคนะครับดู เหมือนกิน บะหมี่เย็นนะครับ รสชาติเหมือนกันเลยแต่คือ เหมือนเรากินอะไรที่มันเย็นไปแล้วอ่ะผมว่า แบบร้อนดีกว่าสำหรับผมนะครับแบบร้อนดีกว่า โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันที่เราทำครับว่าจะเป็นยังไง มาม่าธรรมดากับชานมทั่วไปที่บ้านแถวบ้านนะ โอเคขอดูดน้ำดูก่อนนะครับ อันนี้ คือนมชาน้ำที่ดูนี่ชานมล้วนๆนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ใส่ผงนะครับผมอยากลองกินเส้นกับน้ำดูก่อน ก็รสชาติเป็นชานมนะครับ เหมือนเราซื้อชานมมากินแล้วทำมาม่าตกใส่ ก็พอได้ครับ แต่ผมว่าตรงนี้โอเคกว่า นี่โอเคสุดละ เดี๋ยวเรา มาใส่ ผงปรุงกันครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ มาดู เอาโอเคครับ ก็เดี๋ยวมาชิมตอนผสมเครื่องปรุงมาม่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็ดมกันครับ ก็กินพริกเผาชูเลยครับ เมื่อกี้จะเป็นกลิ่นชานมอย่างเดียวนะ อันนี้พริกเผาชูเลย โอ้โห ลองดูนะ เหมือนกินแกงพะแนงหรืออะไรสักอย่างผมว่าแบบกลิ่นออกพริกแกงออกเครื่องเยอะมากตัวเนี้ย แล้วเป็นเครื่องผสมนมอะครับ แปลกๆเดี๋ยวผมชิมเส้นหน่อยดีกว่า <laughs> เอออย่าทำเด้ออย่างนี้นี่ ไม่ได้ครับต่อหน้ากล้องลงไม่ได้ ก็อย่าหาทำครับวันนี้ ไม่ work อ่ะโอเค เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะ ก็มาม่า ชานมไข่มุก แบบนี้เนี่ยแบบร้อนนะครับ ก็ผ่านเลยก็คือ แบบได้รสชาติมาม่าครับ แล้วก็มีกลิ่นนมกลิ่นชานมนิดนึง ให้รู้ว่าเหมือนเวลาเรากิน มาม่าพวกมาม่าที่เป็นรสอย่างเช่นรสต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยมันจะมีกลิ่นต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยครับ อันนี้จะเป็นกลิ่นชานมก็คือ โอเคเลยครับ ส่วนแบบเย็นก็เหมือนเราทำแล้วลืมกินนะครับ ลืมทิ้งไว้ ก็ไม่ได้ต่างกันมากแค่แบบเย็นคือ ผมว่ากินแบบร้อนดีกว่าสำหรับผมนะ แล้วก็ แบบทำเองก็คืออย่าไปหาทำครับ ผมว่ามันจะท้องเสีย <laughs> ใช่ไหมครับ เหมือน เรากินชานมเหลือ แล้วแบบ แม่มาเห็นแม่ก็จับรวมกับมาม่าครับ <laughs> ไม่ work แล้วกัน เอาเป็นว่าไม่ work ครับอย่าหาทำครับนี่เดี๋ยวจะท้องไส้ปั่นป่วนเอา ก็ ผมให้ผ่านเลยครับเนี่ย มาม่าชานมไข่มุก ผมว่ารสนี้ให้ผ่านเลย แต่ทำแบบร้อนดีกว่า ผมว่าโอเคได้กลิ่นไอที่เป็นมาม่าแล้วก็ มีกลิ่นความเป็นนมชาไข่มุกครับ ก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือเคยลองแล้ว ลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะ ก็คลิปหน้าเราจะไปรีวิวที่ไหน รีวิวอะไร อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ตอนนี้ยอด Subscribe ก็ 19K แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ 19K สิ 19 คนแล้วครับ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปทำลายหลักฐานนะครับ เดี๋ยวเมียกลับมาเห็นเป็นเรื่องแน่ <laughs> โอเคครับผม บ๊ายบาย โอเคครับ นี่ก็เป็นสตั๊ดสวยๆ ทุกคู่เลยนะครับผม ถ้าใครอยากได้สตั๊ดสวยๆ แบบนี้ ของแท้มือหนึ่งผ่อนสบายๆ ก็ติดตามใต้เพจนี้ได้เลยครับผม ผ่อนสตั๊ดแท้ทุกรุ่น by ขนุนครับผม เพจนี้เชื่อถือได้ ผมรับประกันครับผม วันนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Run.